สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสระอะนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเพื่อให้นักเรียนรู้จักสระในภาษาไทยนะคะ แล้วข้อที่สองค่ะ เพื่อให้นักเรียนอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระอะได้ค่ะ สระอะนะคะ ออกเสียงอะนะ สระอะก็จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ คำที่ประสมสระอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะ จะเปลี่ยนรูปอะเนี่ยเป็นไม้หันอากาศแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ มาดูในส่วนของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่านสระค่ะ สระนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่า อ่านว่าสระอะนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ รูปแบบนี้ก็คืออ่านว่าไม้หันอากาศนะคะ สระอะเนี่ยจะอยู่ต่อด้านหลังของพยัญชนะใช่ไหมคะ ส่วนไม้หันอากาศเนี่ยจะอยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะ นักเรียนฝึกอ่านแจกลูกนะคะ กอะ กะ จออะ จะ ตออะ ตะ ปออะ ปะ ขออะ ขะ ชออะ ฉะ ผออะ ผะ สออะ สะ ไปอักษรต่ำบ้างนะคะ คออะ คะ ชออะ ชะ นออะ นะ มออะ มะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระอะที่มีตัวสะกดกันบ้างนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อตอนต้นนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปอะเป็นไม้หันอากาศนะคะ จะเปลี่ยนรูปอะที่อยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะ ไปเป็นไม้หันอากาศซึ่งอยู่ด้านบนพยัญชนะนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเริ่มจากสระอะแบบไม่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะ อะ กออะกะ จออะจะ ตออะตะ ปออะปะ อันนี้จะเป็นพยัญชนะต้นนะคะ เขาก็จะกำหนดมาสี่ตัว เดี๋ยวเราจะประสมสระแล้วก็เติมตัวสะกดไปทีละตัวนะคะ เริ่มจาก แถวนี้ค่ะสระอะเนาะมีตัวงองูเป็นตัวสะกดค่ะสระอะก็จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะแล้วก็มีตัวงองูสะกดเนี่ยอยู่ต่อท้ายเลยนะคะอ่านักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะกอะงอกัง จออะงอจัง ตออะงอตัง ปออะงอปังอ่าต่อไปนอหนูเป็นตัวสะกดบ้างค่ะ กอะนอกันนักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะ จออะนอจัน ตออะนอตัน ปออะนอปัน กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะกออะกอกะ จออะกอจัก ตออะกอตัก ปออะกอปะ ต่อไปดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ กออะดอกัด จออะดอจัด ตออะดอตัด ปออะดอปัด อ่าแล้วก็บอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ กออะบอกัก จออะบอจับ ตออะบอตับ ปออะบอปัดนักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำที่ผสมด้วยสระอะเนอะเมื่อมันมีตัวสะกดนะคะสระอะปกติเนี่ยจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะมันจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะคะแล้วก็จะมีตัวสะกดมาต่อท้ายแทนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูการสะกดของอักษรสูงกันบ้างนะคะแบบมีตัวสะกดที่ผสมสระอะนะคะ เริ่มจากผสมสระอะแบบไม่มีตัวสะกดก่อนนะคะ ขออะขะ ชออะฉะ ผออะผะ สออะสะตามด้วยงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ขออะงอขัง ชออะงอฉัง ผออะงอผัง สออะงอสัง นอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ขออะนอขัน ชออะนอฉัน ผออะนอผัน สออะนอสัน กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ขออะกอขะ ชออะกอฉัก ผออะกอผัก สออะกอสะดอเด็กสะกดค่ะ ขออะดอขัด ชออะดอฉัด ผออะดอผัด สออะดอสัด บอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ ขออะบอขับ ชออะบอฉับ ผออะบอผับ สออะบอสับ ไปดูอักษรต่ำกันบ้างนะคะ อ่ะ คออะคะ ชออะชะ นออะนะ มออะมะ คออะงอคัง ชออะงอชัง นออะงอนัง มออะงอมัง เราหนูสะกดบ้างค่ะ คออะนอคัน ชออะนอชัน นออะนอนัน มออะนอมัน กอไก่สะกดค่ะ คออะกอคัก ชออะกอชัก นออะกอนัก มออะกอมัก คอควายเอ่อดอเด็กสะกดค่ะ คออะดอคัด ชออะดอชัด นออะดอนัด มออะดอมัด และบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ คออะบอคัด ชออะบอชัด นออะบอนับ มออะบอมัด เป็นยังไงคะนักเรียนยากไหมคะสระอะไม่ยากเนาะ ต่อไปมาอ่านสะกดคำคำนี้ค่ะ คำคำนี้คือคำว่าวันนะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัววอแหวน ประสมสระอะ ตัวสะกดคือตัวนอหนูนะคะ สะกดว่าวออะนอวัน อ่านว่าวันนะคะ คำนี้ค่ะ คำว่าทั้งนะคะ ทั้งเนี่ยพยัญชนะต้นคือตัวทอทหาร ประสมสระอะ ตัวสะกดคือตัวนอหนูนะคะ มีวรรณยุกต์คือวรรณยุกต์โทนะคะ เราสะกดว่าทออะงอทังไม่โททั้งค่ะ ส่วนคำนี้ค่ะ คำว่าหวัดนะคะ หวัดพยัญชนะต้นคือตัวหอหีบวอแหวนนะคะ ประสมสระอะ มีตัวสะกดคือตัวดอเด็กนะคะ สะกดว่าหอวออะดอหวัด อ่านว่าหวัดนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษานะหน้าห้าสิบเก้ามีไม่เยอะนะคะนะเกี่ยวเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับสระอะนะคะ ข้อที่เจ็ดเนี่ยเขาให้เขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยคำที่กำหนด เขาก็จะมีคำที่ประสมสระอะมาให้ นักเรียนก็เขียนอีกหนึ่งพยางค์ต่อท้ายนะคะ และข้อที่แปดค่ะ เลือกคำในวงเล็บเติมในประโยคให้ได้ใจความ นักเรียนก็ต้องเลือกคำที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยมาเติมในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ งานของเรียนงานของนักเรียนวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ